พี่วานเลขเจ็ดไทยนะคะเจ็ดไทย เจอแล้วติดเลยนะคะถ้าเจอแล้วติดเลย อ่าเจอแล้วติดเลยนะคะเจอแล้วติดเลย
ครูเคยร้องเพลงนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะถูกไหมคะพี่วานจับถูกไหมลูก
ถูก
อ่าตบมือพี่วานหน่อย เก่งมากเจอเลขสิบแล้วอลินติดเลยอลินหาหมายเลขสิบนะคะนี่หมายเลขสิบอาราบิกอยู่ไหนนะ เห็นหรือยังคะอลิน อ่าอลินเจอแล้วอลินเจอแล้ว ตบมือให้อลินหน่อยค่ะ เก่งมาก เอานิ้วเลยเอานิ้วค่ะเอานิ้วหาก่อนเลยลูกเอานิ้วหาก่อนเลย ยี่สิบอยู่ไหนคะยี่สิบยี่สิบ ถ้าเจอแล้วเอาไปติดเลยนะคะเจอแล้วหยิบเลยเจอแล้วหยิบเลย อ่าเจอแล้วหยิบเลยค่ะ ติดเลยนะคะถ้าเจอแล้วติดเลย เห็นไหมคะ เห็นยี่สิบอาราบิกไหมคะเจอแล้วติดเลย ใช่ยี่สิบอยู่ไหนอยู่ไหนติดไหนติดไหน อ่าเก่งมากตบมือให้ฟุกกับออนิวหน่อย สุดยอด ลอง เจอแล้วไปติดนะคะเจอแล้วไปติดหมายเลขสิบสี่ค่ะ
เฮ้ยปังเบาเยอะ
สิบสี่นะคะสิบสี่ สิบสี่ อ่าเก่งมากตบมือให้อ่างเปาด้วย หมายเลขแปดนะคะหมายเลขแปดไทยอยู่ไหนนะ แปดไทยอยู่ไหนนะ
ผมยังไม่ได้เล่นเลยค่ะ
ไอ้ประวันเล่นแล้วไม่ใช่เหรอคะเมื่อกี้ ฟุกฟุก ฟุกจะบอกเพื่อน แปดไทยค่ะ
แปดไทย
เนี่ยแปดไทย เจอแล้วไปติดเลยนะคะแปดไทย เจอแล้วติดเลย อยู่ไหนคะติดใส่แปดอาราบิกเลยค่ะ อ่าน้องฟุกบอกพี่ปั้นจันแล้วพี่ปั้นจันขอบคุณน้องฟุกด้วยลูก อ่าเก่งมากตบมือให้น้องฟุกกับพี่ปั้นจันด้วย หาเจอยังคะ อ่าอุลิหาเจอแล้วกัปตันเพื่อนหาเจอก่อนแล้วลูก ฟุกฟุกฟุก สิบสามค่ะฟุกฟุกฟุก ฟุกอย่าพึ่งสิบสามนะลูกหาสิบสาม อ่าเก่งมากอุลิเจอแล้วตบมือให้อุลิหน่อย เพื่อนๆตบมือให้อุลิหน่อยค่ะเก่งมากพี่โอ้ยออนิวสุดยอดเลยครับ เยี่ยมทำไงออนิวทำไงสุดยอด